อ่า นะ สวัสดีครับ อยู่กับผมเองอนาคิน วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า a dusty trip อีกเช่นเคย ซึ่งก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันพฤหัสที่ผ่านมาที่ผมไม่ได้ลงคลิปเลย แต่ในวันนี้เราจะมาอ่ารีวิวเจ้า รถคันนี้ เป็นรถฟรีนะครับ รถฟรีใช่ รถฟรี equip ก่อนละกัน ซึ่งวันที่ผมอัดเนี่ยเกมมันก็อัปเดตมาพอดีนะครับ นั่นก็คือรถคันนี้เป็นรถไฟฟ้า ประมาณพันเจ็ด Robux นะครับ ก็ใครอยากซื้อก็ซื้อได้นะครับ เป็นรถไฟฟ้า มีหนึ่งหมื่นคันเหมือนเดิม ส่วนเฮลิคอปเตอร์ก็ยังอยู่นะนี่ โอเค เดี๋ยวเราไปรีวิวรถกันเลยนะครับ ก่อนจะไปดูก็อย่าลืมที่จะกดไลค์คนละทีและฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ แล้วก็ไปดูกันเลยครับ อือหือมาแล้ว โอ้ มาแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าอัปเดตใหม่ตรง Tutorial มันเปลี่ยนไป มันเป็นรูปเลย โอเค มาดูรถใหม่ของเราดีกว่า ก็จะเป็นรถทหารนะครับ นี่ โคตรเท่เลย มีถังน้ำมันมาให้ด้วย ว้าว สำหรับรถคันนี้มีแถมน้ำมันด้วย เยี่ยมไปเลย เดี๋ยวนะ ก็เท่ากับว่าตอนนี้เราก็มีน้ำมันอยู่ที่เท่าไหร่นะ สิบแปดเนาะ หยิบใส่ตรงไหน ใส่ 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 หยิบ หยิบสิจ๊ะ หยิบ หยิบสิ หยิบสิโว้ย เออ หยิบ ใส่ตรงไหน ใส่ตรงไหนวะ ใส่ตรงไหนอะ เอ้า ใส่ตรงไหนก็ไม่บอกกัน ถ้าเครื่องอยู่นี่แสดงว่า ไม่ใช่วะ ฮัลโหล มันใส่ตรงไหนเอ่ย มันใส่ตรงไหน มันใส่ตรงไหนอ่ะ อ๋อ อ๋อ ตรงนี้ แต่ เอาแต่ตามเมื่อกี้ผมก็กดตรงนั้นแล้วนะ ไม่ได้ เออ ช่างมัน โอเค เต็มเปี่ยม สิบแปด ลิตร แจ๋วไปเลย โอเค ไปกันเถอะ ความประทับใจแรกเลยก็คือ กดเดินลำบากนะครับ เพราะว่าถ้ากดเดินค้างนานเกินมันก็จะเปิดประตูให้ ต้อนรับออกไปเลย อย่างที่สองนะครับก็คือ หน้าจอตรงนี้ไม่ใช่ดิ กระจก กระจกก็คือเล็กมากนะครับ วิสัยทัศน์ค่อนข้างที่จะแคบนะครับ มองไม่ถนัดเลย ชึบ เออ จอดก่อน เออ ผมลืมเตรียมอาวุธมาเลย ไหนดูซิ เอ่อ มีระเบิด อ่า ระเบิดไปซะ โอเค ไหนดูซิมีอะไรบ้าง ฝั่งนี้โล่งเลย ฝั่งนี้ เอ่อ มีระเบิดเต็มไปหมด แล้วก็หนังสือการ์ตูนเต็มไปหมดเลย มีปืน โอเค มีปืน อย่างน้อยก็มีทรัพยากรที่เราใช้ได้อยู่ ระเบิดเต็มเลยอ่ะ นี่ไง dog tag เนี่ยครับ dog tag ที่เราต้องหานะครับ ในอัปเดตที่แล้วก็คือหายากมาก rate spawn นี่คือเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ หายากกว่าไอ้หนังสือพวกนี้อีกอะ คือหนังสือพวกนี้ spawn แทบทุกบ้านนะครับ แต่ dog tag อะหาไม่ค่อยจะเจอเลย อ่ะ งั้นมาดูกันดีกว่าว่าขับมา หกร้อยเมตร ลดไปเท่าไหร่กันเชียว สำหรับออยกินไป ศูนย์จุดสี่ นะครับ ส่วนน้ำก็กินไป เอ่อ ศูนย์จุดสาม นะครับ ก็โอเคอยู่สำหรับผมนะ ส่วนน้ำมันกินไป สอง ลิตร โอ้ กินน้ำมันเยอะอยู่นะเนี่ย แต่อย่างน้อย เอ่อ ก็กินน้อยกว่ารถคันที่แล้วนะครับ <laughs> อันนั้นกินเยอะมาก สำหรับการออกตัวนะครับ ก็ผมคิดว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ไม่ได้ช้าไม่ได้เร็วจนเกินไปนะครับ ก็อยู่ในประมาณที่ อยู่ในประมาณว่ะ อยู่ในจุดที่ อ่า ใช้ได้ โอเค ของน่าจะหมดแล้ว ก็คือระเบิดเต็มไปหมดเลย ขี้เกียจหยิบ มันมาต้อนรับอีกอันนึง ดูไปดูมาเหมือนช็อกโกแลตเลยอะ เนี่ย กดค้างแป๊บเดียว เปิดประตูให้อีกแล้ว อ่ะ ไหนมาดูซิว่ามันจะล้มง่ายเหมือนรถคันที่แล้วไหม หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย เฮ้ย เหมือนจะไม่ล้มนะ โอ้ย มันหมุนได้สบายเลยอะ คือถ้าเป็นรถคันที่แล้วนะครับ ก็คือหมุนนิดเดียวนะครับ ล้ม ใช่ มันกลับหัวเลย โอ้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  ทำไมอยู่ๆหมุนน่ะ อะไรเนี่ย เอาหมุนอีกแล้ว หมุนอีกแล้ว เอา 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 โอ้ อะไร อ๋อ สุริยุ สุริยุบลากา บาลักกัก โอ้ มันหมุนอีกแล้ว มันหมุนเอง มันหมุนเอง โอเค เจอข้อเสียแล้ว โอเค เยี่ยม อ้า สวัสดีครับ มาเจอกันหน่อย อืม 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 โอเค ตายแล้ว ไหนดูชี้ มี โอ้ มีอีกตัวหนึ่ง มีของใหม่อะไรไหม มี อู้ มีดาบ คาตานะ เอามาแทง แทง แทงเลย ฉันจะเอาดาบเก็บให้ได้ ไหนมีของอะไรใหม่ไหม มีเอมโม มี ทอยเล็ต อ่าฮะ ไม่มีเลย อยากเจอเลกันเหมือนที่คนอื่นเขาเจอบ้างอะเนี่ย บอลลูนกันน่ะ อยากเจอบ้าง อ่า ตอนนี้ก็ถึงเวลาตอนกลางคืนแล้ว เดี๋ยวเรามาดูสมรรถนะไฟหน้ากันว่า มันจะดีสักแค่ไหนกันเชียว งั้นเดี๋ยวเรารอให้มันมืดกว่านี้ อีกสักนิดหน่อยละกัน นะจ๊ะ จะได้รู้ว่าไฟมันเป็นยังไง และสำหรับตอนนี้นะครับ สำหรับรถคันนี้ไม่สามารถหาได้แล้วนะ ก็ใครอยากได้ก็เสียใจด้วย มันหาไม่ได้แล้ว อะไรอะ อ๋อ พายุฝน โอเค ตอนนี้แหละ มาดูไฟหน้ารถกัน เออ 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 ก็ ก็สว่างอยู่ ก็ได้อยู่แหละ มันก็ มันก็มีสว่างขึ้นมา โอ๊ย คือมี คือมันก็มีสว่างขึ้นมา โอ๊ย โอะ โอะ ผมว่าตอนนี้ฟ้ามันเล่นผมแล้ว ฟ้าผ่า เดี๋ยวนะ เมื่อไหร่จะหยุด หยุดแล้ว โอเค โอเค รถพังเลย โอเค กลับมาทรงตัวได้แล้วจ้า สำหรับไฟรถก็สว่างได้อยู่แหละมั้ง ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ไม่ได้ใช้รถที่มันมีไฟมานานแล้วอ่ะ ก็ ก็คิดว่าน่าจะใช้เดินทางตอนกลางคืนได้อยู่อ่ะ อ่า สำหรับการรีวิวรถ รถทหารนะครับ ก็มีประมาณนี้ละกัน สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์คนละที และฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมหน่อยนะ และสำหรับ <laughs> กระเด็นปิวเลย